จะเป็นอย่างไร ถ้าแก้วตีวอร์บ้าน สิบห้า โดยใช้ฐานแคทโอวินอย่างโกเลมแม่มด แก้วจะได้สามดาวหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้แก้วจะมาตีบ้านลำดับที่ห้า กับลำดับที่หนึ่งให้ชมกันนะครับ โดยสูตรที่ใช้จะใช้โกเลมแม่มดทั้งสองตานะครับ แต่ว่าการเล่นอาจจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับ โดยสูตรที่เราใช้นะครับ เราใช้โกเลมแม่มดนะครับ เอาไปเจ็ดตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนนะครับ มีซุปเปอร์ระเบิดสองตัวนะครับ ไว้ใช้เปิดกำแพงครับ เราใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ ไปเช็คกับดักนั่นเอง เดี๋ยวผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าทำไมแก้วถึงเอาบอลลูนไปนะครับ และน้ำยาที่ใช้นะครับ แก้วใช้แผ่นไหวแค่สี่ขวดนะครับ เพราะแก้วเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ถึงแปดขวดนั่นเอง แล้วก็ยาพิษไม่ใช้นะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ได้ใส่ฐานเฝ้าแคน เดี๋ยวเราไปโจมตีกันครับ โดยแก้วจะเข้าไปและอธิบายสั้นๆนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไง บ้านเป็นบ้านกำแพงเปิดนะครับทำให้เราสามารถที่จะ ใช้เข้าไปได้ง่ายนั่นเอง เดี๋ยวแก้วมาว่าแก้วจะใช้แผ่นไหวลงไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงและเข้าด้านซ้ายนะครับลงมาด้านขวานะครับแก้วจะใช้เรือเหาะรบเข้าไป เพื่อที่จะปล่อยเยติไปโจมตีกับควีนแล้วก็โซนนี้ให้พังลงไปนั่นเอง โอเค น่าจะเก็บสามดาวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาโจมตีกัน ก็นี่เลยนะครับ เราจะเข้าไป แก้วจะทำการใช้ ทางฝั่งของแผ่นไหวลงไปก่อนนะครับ โดยแก้วปล่อยแผ่นไหวลงไปด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วปล่อยโกโกเลมแม่มดลงไปสองตัว ด้านขวาสองตัวนะครับ ตรงกลางสามตัวนะครับ ปล่อยคิงควีน อ่า Warden ครับ เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปด้านซ้ายสองตัวนะครับ แล้วปล่อยอ่าคนเถื่อนธนูลงไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้บอลลูนไปด้านขวานะครับ ปล่อยเรือรบเข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะไปโจมตีกับควีน เดี๋ยวแก้วจะปล่อยอายาบ้าลงไปตรงนี้เลย ก็จะโจมตีได้นะครับ เราโจมตีไปที่ ด้านในนะครับ เราสามารถที่จะแช่ได้นะครับ แก้วแช่ไปที่ป้อมอินทรีเลยนะครับ แล้วก็ควีนจะเข้าไป เราไม่มีตัวที่เข้ามาเยอะนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ โอเค คิงเข้ามาแล้วนะครับ เราแช่ไปที่เสาละวานเลย เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับ แล้วก็จะลงไปด้านล่างกันครับ โดยโครงกระดูกยักษ์จะไปด้านล่างนะครับ ส่วนคิงกับควีนจะลงมานะครับ เราสามารถที่จะ ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับ แก้วมีแช่สองขวดนะ แก้วแช่ไปที่บ้าน แล้วก็กระต๊อบทำก่อสร้างเลย เพราะว่าควีนจะลงมานะครับ เราใช้น้ำยาแช่นะครับ ลงไปเพิ่ม แก้วปล่อยแช่ไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็แก้วใช้เจไปด้านขวานะครับ จากนั้นแก้วจะปูเดนยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ ควีนเข้าไป เราใช้ skill หายตัวเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บน้ำยาโครงกระดูกนะครับ ไว้ใช้ที่เสาโมนานั่นเอง ควีนจะลงมานะครับ แล้วเข้าไปในยาพิษนะครับ แม่ไฟในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับ เราใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลงมานะครับ เราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์บันตักปูเรนได้นะครับ แต่แก้วรอให้เจถูกเสาโมนาโจมตีก่อนครับ เราจะใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะชิ่งไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับ ก็ใช้ไป ดูเหมือนว่าตาแรกนะครับ เราใช้โกเลมแม่มดโจมตีบัวบ้าน สิบห้า นะครับ จะได้ สาม ดาวนะครับ เฮ้ย ไม่จริงนะ แก้วตีวัวทีไรเนี่ย แก้วได้แค่ดาวเดียวทุกทีนะครับ มาวันนี้นะครับ ได้ สาม ดาว เฮ้ย ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ไม่นะ ไม่นะ โอเค ดูเหมือนว่าฐานของเราจะลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะโจมตีเข้าไปนะครับ เหลือหนึ่งสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับ ก็พังลงไป ทำให้แก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวด้วยโกเลมแม่มดได้นะครับ โอ้ มาชมกันว่าแก้วจะได้หกดาวเต็มหรือไม่นะครับ เดี๋ยวแก้วจะทำการขอฐานแคนก่อนครับ โดยแก้วใช้เซตเดิมเลยนะครับ แต่แก้วเปลี่ยนเครื่องจักรเป็นเครื่องยิงลูกไฟนะครับ เครื่องยิงลูกไฟ อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับว่าใช้น้ำยาอะไร น้ำยาเราต้องใช้น้ำยาบ้า อ๋อ แก้วต้องเอาบ้ากับแช่ไปนะครับ ฉะนั้นแก้วต้องเปลี่ยนน้ำยานะครับ โอเค เราใส่เป็นยาบ้าลงไปนะครับ ตรงนี้เลย ฟึบโอเค ทุกอย่างครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านลำดับที่หนึ่งกันนะครับ ว่าเป็นยังไง บ้านลำดับที่หนึ่งครับ แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นบ้าน สิบห้า ตันนะครับ เราเจอบ้านหลังนี้นะครับ จะเข้ายังไง แกเห็นว่าบ้านเป็นบ้านกำแพงเปิดนะครับ แกก็เลยจะใช้ระเบิดมาลงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้แผ่นไหวลงไปนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับ ยิงลูกไฟไปนะครับ แล้วก็ตัดทาง แล้วก็ไปตอนท้ายนั่นเอง ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนนี้เลย เราใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปก่อนครับ อ้าว แก้วตายละ แก้วลืมเอา แก้วแก้วลืมเอายักษ์มานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะโดนยิงไหม เอาไม่โดนครับ เราสามารถที่จะปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วปล่อยโกเลมแม่มดลงไปด้านล่าง สามครับ ปล่อยคิง ควีน บอเดน แก้วใช้ระเบิดลงไปสองตัวเลยนะครับ แก้ว save นะ ตอนแรกใช้แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่แก้วต้องการที่จะเอาปลอดภัยนะครับ ก็เลยเอามาสองตัว แก้วมีแช่เยอะนะครับ ฉะนั้นเราจะแช่ไป แล้วก็ใช้แผ่นไหวนะครับ ลงไปด้านบน สี่ขวดเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ยาบ้า ยาแช่ลงไปได้นะครับ แล้วก็แก้วมองว่าถ้ายาพิษยิงมานะครับ เราจะใช้ skill คัมภีร์มตะได้นั่นเอง queen ไปด้านบนนะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ เธออาจจะเสีย skill ลงไปได้นะครับ เราจะใช้ยาแช่ไปที่ป้อม X-Bow ก่อนเลย แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะไปแล้วนะครับ แก้วไม่ทันได้กดใช้เลย โอเค queen จะเข้าไปนะครับ เราจะได้บ้านไหม นี่คือคำถามนะครับที่ต้องการคำตอบนะครับ แต่ว่า queen จะไปด้านขวานะครับ ดูเหมือนว่าเสาลาวานะครับ ไม่มีใครเข้าไปนะครับ เป็นการวางกำแพงที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ เราใช้เจ๊ลงไปที่เสาลาวาละกัน แล้วก็จะเข้าไปด้านบนครับ เราสามารถที่จะใช้อายาบ้าลงไปได้นะครับ แล้วก็ queen จะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับ ตรงนี้เลย king ใช้มาริทูดานะครับ เพื่อที่จะเข้าไป และ queen ก็จะไปด้านขวานั่นเอง queen ไม่ไปด้านบนครับโอ้หลบมาได้นะครับเกือบตายลงไป และ king ขึ้นไปนะครับแต่ว่าอาคมพิษอาคมล่องหนจะทำงานครับฉะนั้น queen ของเรานะครับจะขึ้นไปด้านบนเราต้องดูนะครับว่าเธอจะอยู่ตรงไหน โอเค เราจะโจมตีเข้าไปนะครับใช้ skill หายตัวแล้วนะครับเราสามารถที่จะแช่ไปได้นะครับแก้วว่าแก้วจะแช่ไปที่บ้านและเอ็กโบเลยนะครับตรงนี้เลยโอเค queen โจมตีเข้าไปนะครับเราได้มาแล้วนะครับสองดาว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราต้องการสามดาวนะครับจะได้ไหม queen เข้าไปในยาพิษนะครับไม่ดีไม่ดีออกไปออกไปโอเคนะครับ queen กำลังจะออกไปโอ้โห queen เข้าไปเต็มๆเลยนะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่ดักอย่างหนักเลยนะครับทำให้เขาสามารถที่จะ ป้องกัน queen ได้นะครับทำให้ queen เข้าไปในยาพิษที่บ้านนะครับแล้วก็ซีแง่แก่ลงไปเลย จากนั้นครับเราเหลือโครงกระดูกยักษ์ครับประมาณห้าตัวนะครับแต่ว่าเราไม่มีระเบิดเปิดกำแพงครับทำให้ระเบิดยักษ์ต้องโจมตีกำแพงครับแล้วก็เลยออกไปยังไม่ได้นั่นเองซึ่งเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านซ้ายดูเหมือนว่าเราจะตายลงไปนะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับเราขาดอีกเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะได้สามดาวบ้านสิบห้าแล้วนะครับถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีเลยนะครับกับการโจมตี โอเคก็เรียบร้อยนะครับจบไปที่ สองดาว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราตีไปสองไม้ได้มาห้าดาวนะครับถือว่าเยี่ยมเลยและผู้ชมนะครับได้ใช้สูตร Cat O Win ตี ตีวอลได้หรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับว่าใช้อะไรนะครับใช้พ่อมดขี่หมูป่าใช้ลาวาลูนหรือใช้โกเลมแม่มดแบบแก้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ